สิระไปร้องกกต.ครับอาจารย์ก็วันนี้ก็ส่งอะไรมาให้ผมเลยก็ไปร้องกกต.จะไปเล่นงาน นะไอ้คนที่ได้ชนะเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทย สิระเขาก็ต้องมีแสงมีอะไรก็บ้าง ช่วงนี้ก็ยุ่งแต่เขาก็ส่งอะไรมาให้ตลอดอ่ะคือผมกับสิระก็เพื่อนกันมีอะไรก็ฟังมันอ่ะถึงแม้มันไม่ได้เป็นสสแล้ว มันก็ยังมีงานอย่างอื่นทำไม่ต้องห่วงหรอกสิระ นะครับ พูดเรื่องน้ำมันแพงหน่อย น้ำมันแพงก็จอดรถไว้ที่บ้านสิครับท่านนายกเขาบอกแล้วนะก็ช่วยกันประหยัดอยู่แบบพอเพียงน้ำมันแพงก็อยู่บ้านสิครับชุกรู นะครับ นะครับ สมปองครับอาจารย์ไม่ใช่ไพวันขอบคุณครับก็ผมพูดผิดตะกี้ขอโทษด้วย สมปอง ผมนี่มันบางทีมันแก่แล้วก็ผิดถูกๆไพวันเป็นคนน่ารักสมปองเลยโดนหลายดอกตอนนี้ นะแกอยากเป็นนักร้องรุ่นทุ่งลูกทุ่ง นะ แกติ๋มแกอยากให้เป็นนักเทศ แกบอกว่าพูดหยาบๆว่ากูเทศมาเท่าไหร่30 ปีแล้วกูเบื่อ ว่ากันไปนะครับรายการนี้สบายๆนะการให้อภัยคือสุดยอดครับ การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้อภัยไม่ใช่ให้เงินให้ทอง นะครับผมให้อภัยทุกคนน่ะ ถ้าใครนะครับ ที่เป็นเพื่อนผมเนี่ยเวลา นะ ไลฟ์นะครับเวลาไลฟ์เนี่ยนะ ไม่ว่าทาง YouTube Facebook แล้วนั่งด่าผมกันแน่กันแหนผมแล้วก็มีคนดูเยอะก็ตามสบายนะครับผมไม่ว่าอะไรครับ นะผมพร้อมที่จะอุทิศส่วนกุศล นะครับ ค้างค่างวดรถ1 งวด ทำไมโทรถามจังก็เป็นสิทธิ์ของเขาอ่ะคุณผิดนัดชำระหนี้เขาต้องโทรครับเรื่องปกติไม่มีอะไรแต่ถ้าโทรด่าโทรขู่ไม่ได้ครับ ต้องแก้สักอะไรวะ นะครับ นะ คุณเอกวุฒิบอกอยากฟังเรื่องที่มีความรู้เบื่อพวกเสี่ยม ภูมิใจอาจารย์ครับที่เป็นมิตรภาพทนายหนุ่มๆทุกคนครับ ผมมันรุ่นพ่อมันหมดแล้ว รุ่นพ่อรุ่นอารุ่นอะไรมันผมจะ60พวกทนายพวกนั้นอายุ กำลังไฟแรง ต่ำ40รณรงค์30กว่ากดผลก็น่า40มั้ง นะ เจมก็30กว่าแต่ละคน คนพวกนี้ยังมีอนาคตอีกไกล แต่ผมนี่มันคนไม้ใกล้ฝั่งคนที่กำลังจะหมดอนาคตเพราะคนอายุ60แล้วมันก็เกษียณ นะ ผมไม่ใช่อนาคตของชาติแต่ทนายเด็กๆนั่นทนายน้องๆ คืออนาคตของชาติผมนี่มันคนที่หมดไฟแล้วครับ นะมันจะมอดแล้ว นะมันสังเกตในหน้าดำนะครับนะ จุกรูนะครับนะ เอา นะไม่ขออ่านคอมเมนต์ที่ไม่เป็นสาระอีกต่อไปนะครับเดี๋ยวเอาเรื่องที่ เป็นประโยชน์นะครับเรื่องไม่เป็นสาระก็พอ นะครับ FC บอกพอ นะครับเอาเรื่องเฉพาะที่ประชาชนได้ประโยชน์ ไม่ได้ประโยชน์ไม่เอา เสียเวลา อาจารย์เป็นคนของประชาชนถูกต้องครับไม่ต้องไปแคร์ใครผมไม่สนใจใครหรอก นะใครจะด่าผมถ้ามีความสุขก็ด่าไปจะได้ นะถ้าด่าผมแล้วมีความสุขผมก็ได้บุญนะผมไม่ได้ว่าแล้ว ยีหิวจุกรูถูกฟ้องล้มละลายแล้วเจ้าหนี้สามารถอายัดเงินประกันชีวิตได้ไหม ล้มละลายแล้ว นะมันจะไปทำประกันชีวิตได้ไงสัญญาประกันชีวิตก็ต้องโดนบอกล้างไปครับ นะครับ เดี๋ยวผมปลดให้นะ ผมไม่อาฆาตพยาบาทใครหรอกนะครับ คนมีคดีความในวันๆเนี่ยนอนผวานอนสะดุ้งเนี่ยเหมือนผมเนี่ยมีเรื่อง ทะเลาะกับทนายสิทธาเนี่ยทนายตั้มเนี่ย วันๆมันนอนหลับเนี่ยเราจะไม่รู้จะติดคุกวันไหน วันๆเนี่ยนอนผวานอนสะดุ้งเหมือนผมเนี่ย เรายังไม่รู้ติดคุกวันไหนโดนฟ้องหมิ่นประมาทโดนอะไรเยอะๆนะครับนี่ผมเล่าให้ฟังนะบางทีนอนผวานะเราไม่รู้จะติดคุกวันไหน นะผมก็ฟ้องทนายตั้มไปทนายตั้มก็ต้องผวาเหมือนกันมันจะติดคุกวันไหนเพราะต่างคนต่างฟ้องไปก็สุดท้ายไม่ได้อะไร เพราะนั้น นะ เมื่อมาถึงวันนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจบก็ถือเป็นบุญกุศล ของตัวผมแล้วก็ทนายตั้ม นะผมก็บอกบางทีมันเครียดนะวันที่มันคิด คดีความมันเยอะแยะ นะเราก็ไปด่าไปพาดพิงก็เยอะแยะเราก็ไม่รู้จะติดคุกวันไหน นะถึงแม้ว่าคดีหมิ่นประมาทมันอาจจะไม่ติดคุกอะแต่ถ้าไปด่าเขาเยอะๆเข้าไปหลายๆกรรมเข้าไปมันก็ไม่แน่นะ ศาลอาจจะมองว่านี่ก็ทำความผิดเป็นสันดานหรือเปล่า นะครับอันนี้เล่าให้ฟังมันมีความทุกข์นะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสที่ได้ยกมือไหว้ขอโทษกันเลิกกันเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันดีนะครับ นี่ผมเล่าให้ฟังนะ เนี่ยวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมกับตั้มเนี่ยเขาสามารถที่จะทำความเข้าใจกันได้เลิกลาเนี่ยมันโล่งเลยสมอง มันชีวิตมันโล่งมาคิดดูอะ คดีความทะเลาะกัน15 คดีหรือไงประมาณเนี้ยที่ผมยังบวกเลขไม่ถูกมันเยอะแยะมากมายเนี่ย นะทุกคนมีโอกาสแพ้ทุกคนมีโอกาสชนะก่อนที่จะมีการ นะถอนฟ้องถอนอะไรต่างๆผมก็โพสต์นะ ก่อนจะออกก่อนจะโพสต์ก่อนอะไรผมก็ยกมือไหว้แล้วก็พนมมือหลวงปู่ทวด นะที่ผมก็เคารพนับถือเนี่ยว่าเนี่ยโพสต์เนี่ยมานะว่าคนเรามันอยู่กับความจริง การเป็นคดีความเป็นสิ่งที่ ควรหลีกเลี่ยงถ้าหลีกเลี่ยงได้ดีที่สุด นะคนเป็นโจทก์ก็มีโอกาสแพ้มีโอกาสชนะจำเลยก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น เราไม่รู้นะวันหนึ่งศาลอาจจะจำคุกเราก็ได้ เพราะฉะนั้นพอหลังจากที่ผมกับทนายตั้มเนี่ยตกลงกันได้ มันโล่งไปเลยอ่ะ คดีความหายไปหมดเลยเอาเวลาไปทำมาหากินนะครับนี่ผมเล่าให้ท่านฟังนะนี่ส่วนลึกเลย นะผมเองก็ต้องกลัวติดคุกนะครับไม่ใช่ไม่กลัวนะ ใครว่าไม่กลัวติดคุก ทุกคนเนี่ย นะปากก็พูดไปจริงๆกลัวนอนไม่หลับนะครับ หลายคนในคดีหมิ่นประมาทนะเดี๋ยวจำคุกเดี๋ยวจำคุกเดี๋ยวจำคุกถึงแม้จะรอการลงโทษ รู้ได้ไงว่าคดีต่อไปจะรอด รู้ได้ไงว่าคดีต่อไปจะรอด นอนไม่หลับหรอก ลูกเมียก็โอ้โหผวาหัวกูจะเข้าคุกเมื่อไหร่ ปากดีด่าเขาทุกวันทุกวันทุกวันอันนี้ผมเล่าให้ฟังนี่ส่วนตัวนะ ที่อำเภอฝางมีบ่อน้ำมันดิบแต่เป็นของทหาร เหรืออันนี้ผมไม่ทราบเลย นะครับ อาจารย์ทานข้าวยังอาจารย์วิเคราะห์การเมืองหน่อยก็วิเคราะห์การเมืองก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ธรรมนัสก็เข้าสภา นะครับก็เข้าประชุมสภา นะลุงป้อมก็ยกมือไหว้สสเด็กๆทั้งหลาย ลูกพรรคช่วยเข้าประชุมสภาหน่อยแล้วเว้ย นะข้าจะไม่ไหวแล้ว นะครับแต่ถ้าได้ตำแหน่งมท.1ก็ดีเหมือนกัน นะครับนะครับ ก็จริงๆก็อยากให้ลุงป้อมแกเป็นมท.1นะแกก็ทุ่มเทอะไรตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะมีบทบาทอะไร นะสภาตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนับองค์ประชุมอย่างเดียวบางคนก็แก้กฎบอกจะแก้กฎหมายไม่ต้องนับองค์ประชุมได้ไหม คือถ้าเป็นรัฐบาลแล้วก็องค์ประชุมไม่ครบเนี่ยมันก็ควรจะลาออกจะอยู่ทำไม นะเป็นรัฐบาลแต่ปรากฏว่าอะไร ไม่ได้มีความรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่ององค์ประชุม กฎหมายก็ผ่านไม่ได้ประชุมก็ไม่ได้จะอยู่ไปทำหอกทำดาบอะไรจริงไหมครับ ว่าแล้วก็จุกรู้ จุกรู้นะครับ นะครับว่ากันไปนะครับ คำถามไม่สร้างสรรค์เราก็จะไม่ตอบนะครับนะครับ FC แนะนำมานะตอบเฉพาะคำถามสร้างสรรค์ ทำไมคุณสิระฟ้องคนที่ชนะการเลือกตั้ง ของพรรคเพื่อไทยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา นะสิระมันก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องใครก็ได้ส่วนจะชนะหรือแพ้ก็แล้วแต่ศาล นะครับ นะคือการฟ้องคดีเป็นสิทธิ์เนี่ยแต่ถ้าฟ้องเท็จก็ติดคุกนะสิระไม่ใช่คนโง่ นะ อดีตประธานการมาธิการกฎหมายใครชอบไม่ชอบก็ตามสบายกันว่ากันไป อาจารย์พูดถึงเต้หวย80หน่อยเต้ก็ นะ เป็นคนเก่งนะสสเต้เป็นคนเก่งผมก็สนิทนะครับ เป็นคนเก่งแต่พรรคเขามีตัวเขาอยู่คนเดียว เขาก็สร้างผลงานหาแสงเข้าไปเรื่อยวันๆก็ดีครับดีครับ นะ นะครับ <laughs> นะครับเอาว่าไป นะครับ นะครับก็คำถามของหลายๆท่าน เกี่ยวกับเรื่องคุณอัจฉริยะจริงๆผมไม่อยากพูดอยากจะพูดวันสุดท้ายนะครับอันนี้พูดตรงนะเดี๋ยวมันจะมีกระแสอะไรไปเรื่อยคดีลุงพลไปถึงไหนแล้วครับคดีลุงพลมันก็ไม่มีอะไรคืบหน้าก็รอศาลตัดสินคดีบุกรุกป่าเท่าที่ผมติดตามข่าวนะ ก็แพ้ชนะก็แล้วแต่เวรกรรมแล้วแต่พยานหลักฐาน นะครับส่วนคดีน้องชมพู่ก็ รอการตรวจพยานหลักฐานก็เปลี่ยนจากทนายตั้ม ก็จะเป็นทนายชุดใหม่นะครับทนายตั้มก็คงจะไม่ต้องเข้าไปรับผิดชอบแล้ว ผมได้คุยกับทนายตั้มก็บอกว่ามอบหน้าให้ทนายรัชพลไป ในเดือนมีนานัดตรวจพยานหลักฐานนะครับ ทนาย เดชากับทนายตั้มดีกันแล้วเหรอครับดีกันแล้วครับนะครับ ทะเลาะกันไม่ได้ประโยชน์เรามาร่วมกันสร้างสิ่งดีๆดีกว่านะครับ ทำไมไม่เข้าใจทำไมลุงตู่ยังไปต่อก็ เขาไม่อยากลาออกก็อยากอยู่ก็เรื่องเขาแค่นั้นทำอะไรเขาเนี่ยคนแบบนี้